วันนี้ลุงอ้วนก็จะพามาดูเครื่องรางนะครับ เป็นดินเผา แต่ที่สังเกตเนี่ยยันเนี่ย ให้สังเกตที่ยันนะครับ ยันอย่างนกคุ้มนี่ก็ยัน เลข3แบบนี้นะครับ เห็นกันไหม เนี่ย ยันแบบเนี้ยอันเนี้ยเป็นยันหลวงปู่ทิม อันนี้ก็ ใช่เนี่ย เต่ามาดูเต่า เนี่ยเต่าเนี่ยก็ใช่เนี่ยยันอย่างเงี้ยยันหลวงปู่ทิมนะ เห็นไหม อันนี้ จะทันหลวงปู่หรือไม่ทันไม่รู้ แต่ว่า แปลกดี เขย่ามีกิ่งนะครับมีกิ่งทุกอัน ก็เลยเมาเข้ามา มีหลายตัวอยู่ เนี่ย นะยันเลข3จักรจันทร์ก็มีนะครับจักรจันทร์ อันนี้ก็ เป็นเหมือนพระปิตานะครับ พระปิตา ก็มี กลิ่งนะครับเสียงกลิ่ง คงจะเป็นดินเผายุคก่อน นี่แหละ มีกิ่งนะครับ บางอันก็ใบก็มีนะครับ อันนี้ก็ ดังอยู่ มีใบนะครับ กิ่งใบ อันนี้ก็มีกิ่งอยู่นะครับก็มีดังอยู่ นี่นะครับ โดยเฉพาะนกคุ้มตัวนี้ ชอบมากนะครับ นกคุ้ม ก็เอาไว้ปกป้อง คุ้มภัยบ้านนะครับนกคุ้ม ชอบใจยันนะครับยันสวย ก็ มีหลายหลวงพ่อหลายอาจารย์นะครับที่สร้างยุคเก่านะครับยุค50 ปีมาแล้วเอางี้ดีกว่ายุคที่50 ปีก่อนนู้น ก็มีพระหลายเกจิท่านสร้าง ก็ให้สังเกตหาดูยันเอา นะเพราะจะให้เดาว่าเป็นพระที่ไหนทันไม่ทันอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่ก็ ให้ดู เจตนา ก็ คลาสสิกดี สะสมได้ อาจจะ เอาไว้ดูเล่นหรือว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวก็ว่ากันไปนะครับ แท้ไม่แท้ทันไม่ทันอันนี้เราก็ไม่ทราบจริงๆนะครับเกิดไม่ทันนะครับ แต่ก็ เจอก็สะสมไว้นะครับ โอเคนะครับ เครื่องปั้นดินเผา เรียกว่าเครื่องรางของขลัง ยุคเก่านะครับ